สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาทำสถิติ สถิติดาวโจนส์ให้นะคะ เห็นทุกคนชอบดาวโจนส์นะคะ สถิติดาวโจนส์ให้เลยนะคะ เราให้ไปแล้วนะคะ คลิปดาวโจนส์สถิติหนึ่งนาทีเองค่ะ สถิติของดาวโจนส์นะคะ มาทุกรอบนะคะ เราจะมาเตือนไปชมกันดูนะคะ หรือไม่เราจะวางไว้ใต้ลิงก์ให้ถ้าไม่เชื่อนะคะ แต่เราจะลงให้ใหม่นะคะ ลงตัวนี้เลยสถิติดาวโจนส์นะคะ ไปชมกันนะคะ ไม่ต้องรอเราก็ได้เอาไปเล่นได้เลยนะ เป็นแนวทางนะคะ สถิติดาวโจนส์นะคะ เลขที่จะมาบ่อยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครหาเลขเด่นจับใส่ไม่เป็นเราก็จะให้ไปเลยนะคะ เราจับให้ไปเลยค่ะ เราก็มาดูกันอาทิตย์หนึ่งจะเข้ากี่รอบ อาทิตย์ที่แล้วมันเข้าไปทุกวันเลยค่ะ เด้งด้วยนะคะ บนล่างเลยนะคะ ไม่เชื่อก็ไปไล่ดูนะคะ แต่เราจะมาให้สถิติรอบใหม่ตัวนี้นะคะ เราจะคุยให้ด้วยนะคะ นี่คือเด่น เราจะจับเด่นของสถิติอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่มันมา เรามาดูว่ามันจะมาซ้ำไหม เลขนี้นะคะ จับเด่นขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไม่เอาเด่นสามกับสองนะคะ จับเด่นอาทิตย์ที่แล้วที่มันมานะคะ ใช้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ เราจะมาทำสถิติให้ทุกอาทิตย์นะคะ ตัวนี้สถิติที่มาสี่วันเลยบนล่างนะคะ นี่ค่ะ มาวันที่เก้า วันที่เก้ามาเจ็ดหกนะคะ วันที่สิบมาแปดสามกับเก้าสามนะคะ วันที่สิบเอ็ดมาแปดศูนย์กับเก้าศูนย์นะคะ เออโทษทีค่ะ แปดศูนย์กับเก้าเจ็ดค่ะ แปดศูนย์กับเก้าเจ็ด วันที่สิบสองเมื่อคืนมาเจ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์กับหนึ่งศูนย์นะคะ วันที่สิบสามเมื่อคืนมาอะไรค่ะ วันที่สิบสามไม่ได้ดูนะคะ มาอะไรนะคะ รู้สึกว่าจะมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูก่อน วันที่สิบสามนะคะ สี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์กับอะไรอีก อ๋อแปดสี่ศูนย์กับเจ็ดศูนย์เห็นป่ะคะเจ็ดศูนย์มาสองรอบเลยนะคะ เจ็ดศูนย์มาสองรอบค่ะ ตัวนี้คือเด่นเลยนะคะ เด่นนะคะเด่นอาทิตย์ที่แล้วนะคะเด่นอาทิตย์ที่ที่ถึงเนี่ย อาทิตย์ที่ที่ถึงนี่ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่แปด ตัวนี้วันที่นะคะ สถิติวันที่แปดถึง แปดถึง ถึงสิบสองนะคะเลยมาสิบสามก็ได้แต่เอาอาทิตย์หนึ่งก็สิบสองนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็เป็นวีคนะคะ สัปดาห์นะคะ วีคเอนนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ เราเราจะมีตัวอื่นนะคะ สีของเขานอกจากตัวนี้ตัวที่ไม่ออกนะคะ เด่นของเขาก็สองเจ็ด สองแปดนะคะ สองเก้า สองหกอ่า นะคะแล้วก็ สามเจ็ด สามเจ็ดสามหกค่ะ สามเจ็ดสามหกห้าเจ็ดค่ะห้าแปดค่ะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าหกนะคะ แปดเก้าแปดหกค่ะ เด่นของเขานะคะ แล้วก็ ตัวกันของเขาก็จะเป็นศูนย์เก้าค่ะ แล้วก็ศูนย์หกนะคะ ตามนี้เลยตัวนี้คือยังไม่ออกนะคะ ตัวนี้ยังไม่ออกเรามาดู อีกอาทิตย์หน้านะคะต่อไปเลย ก็มาดู มาดูว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ อาทิตย์ต่อไปนะคะ อาทิตย์สิบสอง สาม สี่ก็สิบห้านะคะต่อสิบห้าเลย สิบห้าถึงเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ นะคะตามนี้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะทำสถิติให้แล้วนะคะ ตัวนี้อาจจะมาอีกนะคะไม่ได้ว่ามาแล้วไม่มาอีกนะคะตัวนี้คือมาบ่อยนะคะ เราเอาสถิติตรงนี้มาดูกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ นะ ให้เด่นอะไรมาเรามาดูเลขตรงนี้ได้มาแน่นอนค่ะ สถิติหนึ่งอาทิตย์นะคะ มาแน่นอนหนึ่งอาทิตย์นะคะตามได้ค่ะ แนวทางนะคะ แนวทางในการลงทุนแนวทางในการลงทุนนะคะ ค่ะ ลงทุนให้มีแนวทางมันแล้วก็ความเสี่ยงก็จะน้อยลงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สถิติทำไว้เพื่อแนวทางเท่านั้น ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ เรามาดูกันนะคะ เราจะทำสถิติให้ใหม่นะคะ หลังจากหมดอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เรามาดูอาทิตย์หน้าในเลขนี้มันต้องมาแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย